ชัยเอออยากจะเปลี่ยนนะเนี่ยอย่าพูดมากอย่าพูดย่อย
อยาก
เงียบบ้างไปไหนบ้างปุ๊บ
อยากเปลี่ยนทุกคนในครอบครัว
เออใช่เนี่ยอยากจะเปลี่ยนคนอื่นให้เหมือนดังใจตัวเองโอ้โหเอาละเป็นเรื่องละอยากจะเปลี่ยนคนนั้นเปลี่ยนคนนี้อ่าหรือว่าไม่งั้นเราก็อยากจะเปลี่ยนเขาให้อย่าไปไปเปลี่ยนคนอื่นทำไมเปลี่ยนตัวเองแก้ตัวเองเออเนี่ยมันก็เลยเกิดกันเลยนะอ่าไม่การยอมรับว่าอยากจะเปลี่ยนคนอื่นแล้วก็บางทีเลขหกนี่เราบอกว่าอะไรนะบางทีมันจะทำอะไรแบบว่าไม่ได้ดั่งใจอ่ะคนอื่นทำไม่ได้ดั่งใจอ่ะอ่าอ่าเป็นคนที่ว่ามันต้องกลับมาที่ใหม่ต้องยอมรับอ่าเราไม่ต้องมาเปลี่ยนไปไม่ต้องปรับปรับปรุงเนี่ยเปลี่ยนที่ตัวเราสังเกตไหมครอบครัวเนี่ยถ้าคนหนึ่งเปลี่ยนนะเปลี่ยนกันไปทั้งครอบครัวเลยอ่าดีทั้งคนถ้าคนหนึ่งก็เอาไอ้ทิฏฐิตัวเองเป็นอะไรคนนั้นตัวเองเป็นอะไรโอ้มีปัญหาเลยนะไม่เราจะอยากจะเปลี่ยนคนอื่นให้เหมือนตัวเราเนี่ยเหนื่อยเหมือนกันนะอ่าเลขหกเนี่ยนะอ่าตอนนี้เรามาดูสองคู่นี้แล้วความคิดนี่อ่าก็ยังยอมรับซึ่งกันและกันเนี่ยหรือว่าบางทีก็มีบ้างเขาก็อยากจะเปลี่ยนเราเราก็อยากจะเปลี่ยนเขา
โอ้อยากเปลี่ยนฮอดคนพูดละค่ะ
ฮะ
อยากเปลี่ยนกระทั่งฮอดคน
เราอยากเปลี่ยนทุกคนใช่ไหมเราอยากเปลี่ยนทั้งคนเลยใช่ไหมเออ
เปลี่ยนนิสัยไม่ได้ก็เปลี่ยนคนไปเลย
จะเปลี่ยนคนเลยไหม เนี่ยเลขหกเนี่ยคือว่าต้องยอมรับนะต้องยอมรับต้องกลับมาตรงไหนต้องต้องอภัยต้องอโหสิต้องเข้าใจกันนะเพราะว่าคนเราเนี่ยถ้าไม่เข้าใจกันไม่ยอมรับกันมันก็อยู่กันยากเหมือนกันนะบางครั้งทำไมเขาว่าศีลเสมอกันทิฏฐิเสมอกันอะไรกันถึงจะอยู่กันได้อันนี้ด้านไหนนะคือว่าด้าน ด้านความคิด ด้านความคิดต่อไปเรามาดูด้านการกระทำเก้าบวกสามได้สิบสองเป็นไงบ้าง เก้าบวกสามได้สิบสองคืออะไรด้านบวกคือว่าอะไรนะ พึ่งพาช่วยเหลือซึ่งกันและกันอาศัยซึ่งกันและกัน อ่าไม่แน่นะอ่าอะไรนะเวลาไปนวดพระอ่าโยมคุณโยมผู้ชายก็บีบบีบนวดนวดให้พระแต่คุณผู้ชายไม่ค่อยเก่งแต่คุณผู้หญิงเก่งคุณผู้หญิงนวดตรงนั้นนวดตรงนี้นวดตรงนั้นนี่อ่าเมื่อกี้อาตมาลองไปนอนลงนอนปุ๊บโอ้ยอาตมาเห็นอะไรนะลูกศิษย์คุณนัดโดนนวดอาตมาก็อยากจะนวดบ้างมาลงไปนอนปุ๊บอ่าคุณผู้หญิงก็บอกเลยบอกให้อ่าเป็นผู้กำกับเลยคุณโยมผู้ชายเฮ้ยนวดอาจารย์ตรงนี้นวดอาจารย์นี่โอ้ยไม่ทันใจวะกูเอาเองเลยดีกว่า <laughs> อาจารย์อาจารย์เฮ้ยขออนุญาตนะปูเดี๋ยวจัดให้เอาแต่การใส่ควักเคะควักเคะอ่ะยังไม่พอนะยังไปถึงอ่าอะไรนอนถึงข้างล่างเลยนะทั้งเท้าตีตีนถาปากกัดตีนอ่ะทีตรงนั้นทีตรงนี้อ่านี่แหละคือว่าแสดงว่าคู่นี้เป็นไงบ้างไปไหนด้วยกันเนี่ยเวลาคือว่าอะไรนะ ต่างคนต่างกันอะไรนะพึ่งพาอาศัยช่วยเหลือกันขับรถคนนี้ขับรถคนนี้ก็พูดไม่ให้ง่วงนอนอันนี้ก็โอ้โหพูดมากเลยกูไม่ได้หลับไม่ได้นอนสักทีขับรถเนี่ยมันคือว่ามันส่งเสริมซึ่งกันและกัน เลขสิบสองเนี่ยคือว่าบางทีคือว่าน้ำพึ่งเรือ นะมีน้ำ เรือมันถึงลอยได้ ถ้าน้ำไม่มีเรือก็ไปไหนไม่ได้แล้วเห็นไหมเสือพึ่งป่าใช่ไหม ป่าเสือมันอยู่ในในป่าพอป่าตัดโค่นตัดหมดเสือมันก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันเนี่ยเราสองคนเนี่ย การกระทำคือว่าต้องอาศัยกันไปตลอดเลยต้องพึ่งพาอาศัยกัน เรามีวิชาความรู้เราถ่ายทอดให้เขาเจอพระเจอเจ้าเราทำไม่ได้เราก็ต้องบอกเขาเราต้องไปนั่งควบคุม ถีบตรงนั้นนะเตะตรงนั้นนะเหยียบตรงนั้นนะอันนี้นะศอกนะเข่านะเออเหมือนกับถ้าเป็นถ้าเป็นมวยก็คือว่าเป็นอะไรนะที่ฮะกองเชียร์กองเชียร์หรือว่าเป็นให้น้ำมันนะเออเมื่ออ๋อศอกเข้าศอกพี่เลี้ยงเออพี่เลี้ยงเออเนี่ยคือว่าต้องอยู่กันได้ เลขสิบสองด้านลบคือว่าอะไรนะร่วมกันเราอยู่
แยกหมู่เราตาย
แยกกันเราตาย ร่วมกันร่วมกันตายหมู่แยกกันอะไรนะตายเดียวใช่ไหมช่วงโควิดนะ ช่วงโควิดนี่น่ากลัวนะไปที่ไหนเนี่ยไม่มีใครต้อนรับเลยว่าต่างคนต่างแยกอันนี้เป็นพี่อาตมาสมมติอาตมาจะไปเยี่ยมญาติที่เมืองอำเภอฝาง พี่น้องอาตมาเฮ้ยตู้กำลังพลิกมาจากไต้หวันมามาจากนั่นอย่าไปเข้าบ้านนั่นไปอยู่ที่ตรงนั้นนะให้แม่อยู่คนเดียวนะ บอกว่าเดี๋ยวเอาโรคมาติดแม่จัดคงจัดเขาแต่บางทีอาตมาจะไป จะไปไหนจะไปเมืองฝางครั้งฝางนี่ปิดบ้านปิดหมู่บ้านเลยไม่ต้อนรับเพราะว่าห้ามมาคือว่าเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยมันก็ว่าอะไรนะ ถ้ารวมกันนี่เราตายใช่ไหมแยกกันเรารอดใช่ไหมเออเนี่ย สองรวมสิบสองเนี่ยส่วนมากก็คือว่าต้องรู้จักพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันรวมกันนะจับมือกันพึ่งพาอาศัยกันเราก็จะไปได้ดีอ่าจะไปได้สวยงามมาก อาตมาสังเกตนะอาตมาตอนหลังเนี่ยอาตมาจะคิดอยู่กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะต่อไปเนี่ยเราจะเปิดคอร์สสอนเป็นแพ็คคู่แพ็คคู่ อ่าแล้วมาคนหนึ่ง เราให้แถมหนึ่งคนเลยอย่างเงี้ยน่าจะดีเพราะอะไรป่ะเพราะกลับไปปุ๊บเขาจะได้เข้าอกเข้าใจรู้อกรู้ใจกันอาตมาเห็นหลายคนมาเนี่ยมาเรียนเป็นคู่เนี่ยอย่างกับหมอเด่นหมอจารุเดชหมอหลายคนเนี่ยหลังจากมาเรียนเป็นคู่เนี่ยกลับไปเนี่ยโอ้โห ภรรยาก็รับโทรศัพท์ รับออเดอร์รับแขกรับ รับรับคนไข้แต่สามีก็นวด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  เต็มเต็มที่เลยอย่างเงี้ยนะมันเข้าใจกันแต่บางคนที่มาคนเดียวอ่ะสมมติมาเรียนนวดมาเรียนอะไรกลับไปเมียสามีไปนวดให้คนสาวๆสวยๆเนี่ยเมียก็หึงเอ๊ะทำไมนวดนานจังเลยทำไมนี่จังเลยเอามีปัญหาละเออไม่เข้าเข้าใจกันเนี่ยลำบากเหมือนกันเนี่ยที่จริง ที่จริงอะไรนะอ่าเนี่ยมาเป็นแพ็คคู่เนี่ยดีแต่มาเห็นหลายหลายคู่นะที่มาเนี่ยดีบางครั้งเนี่ยถ้ามาเดียวเนี่ยบางทีฝ่ายตรงข้ามก็ไม่เข้าใจอ่ามีมีเคสหนึ่งนะตอนนั้นมาเรียนมาเรียนนี่อ่าคือว่าบอกภรรยาคือว่าหลบมาบอกว่าจะหนีจะไม่ใช่จะหนีนะจะบอกว่าจะไปหาเพื่อนที่โน่นที่นี่ไม่ใช่มาเรียนพอมาหลบไปหลบมามาที่นี่มาเรียนปุ๊บมีคนแนะนำมาเรียนพอมาเรียนปุ๊บยังไงหรือเปล่า อ่าภรรยาจับได้เฮ้ยคุณมานี่มาทำไมมาเรียนอะไรบอกว่าเนี่ยมาเรียนกับอาจารย์เนี่ยมาอยู่ที่วัดเนี่ยไรเออไม่ใช่อะไรนะนั่งเรียนไปด้วยต้องโทรศัพท์มาตามตลอดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ้าวเอามานี่อ๋อเขาเขาเข้าใจเดี๋ยวก็โทรตามมาละอ่าด้านพอดีโทรไปแล้วปุ๊บพอดีนั่งใกล้ๆแบบนี้แหละอ่าโทรกันเอาเอ้าวันนั้นว่าผมขาวๆเสื้อขาวๆผมยาวๆนี่ใครเนี่ยอ่านึกว่าเอาแฟนมาตามมันเออมีกิ๊กมาตามมาด้วยโอ้ตายเลยตอนหลังเนี่ยมันจะมาจะมาเรียนด้วยทางโน้นก็โอ้ทางนี้ก็แบบอย่ามาอย่ามากลัวกลัวเลยนะกลัวมาทะเลาะกันตรงนี้ พอเรียนไปเรียนมา ทางนั้นมันก็ไม่ยอมสุดแล้วรอบสองมาโอ้โหพอกลับไปปุ๊บคนที่เรียนมาเลยเข้าใจเลยภรรยาตัวเองเป็นอย่างนี้เลยพามารอบสองพอมารอบสองปุ๊บโอ้โหก็ไม่มีสมาธิเรียนเหมือนกันนะเพราะว่าไอ้คนที่มาเนี่ยมันจ้องดูว่าเอ๊ะ สามีตัวเองเนี่ยมันมาเนี่ยมันมีคนพาใครมาบ้างดูมันไปคุยกับใครบ้างไปคุยกับพี่เลี้ยงคนนั้นไปคุยกับเนี่ยเอ๊ะมันใช่แฟนมันหรือเปล่าใช่กิ๊กเปล่าโอ้โหก็ไม่มีสมาธิอีกอ่ะสุดท้ายมาเรียนสามรอบมันอ่ะกว่าจะกลับไปปรับขึ้นจูนขึ้นเนี่ยเข้าอกเข้าใจกันแต่ไม่รู้ตอนนี้ยังอยู่ด้วยกันหรือเปล่าไม่ทราบนะ แต่ก็น่าจะดีขึ้นแล้วนะโอเคหาอันนั้นนะอันนี้เขาเรียกว่าการกระทำได้สิบสองต่อไปเจ็ดกับสามรวมเป็นสิบใครรวมได้สิบบ้างยกมือขึ้นรวมกับคนที่เรารักอ่ะอันนี้ความคิดกับการกระทำเลขสิบนี่ เป็นดีนะ เลขสิบนี่พูดถึงอะไรนะชิงซื่อเฉินเชียงซื่อแปลว่าอะไรนะพบเจอครั้งแรกอย่างกับคุณชัยเจอคุณโยมครั้งแรกก็โอ้โห มันใช่เลยมันก็ไฟช็อตเลยเจอปิ้งเลยไปเจอที่งานวัดงานบุญหรืองานไหนโอ้มันใช่เลยอันนี้เจอปุ๊บก็โอ้โหมันกับไฟฟ้าช็อตอ่ะเคยโดนไฟฟ้าช็อตไหม โอ้ยหนาวเลยใช่ไหมเย็นเลยด้วยเนี่ยใช่ว่าใครเจอใครไฟฟ้าช็อตเนี่ย
ไม่
ฮะ
ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่
ไม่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 ไฟฟ้าช็อตอ่ะ
มันไม่ใช่ไฟช็อตมันระเบิดแตกไปคนละทาง
ระเบิดแตกเลยใช่ไหมเออนี่อะไรเนี่ยเพราะหา เลขสิบเนี่ยเลขสิบนี่ความหมายคือว่าเหมือนกับว่าเคยเจอกันซื่อเสียงกันคือว่าเคยเจอกันมากันตั้งเด็กตั้งเดียตชาติน่ะพอเจอคนนี้ปุ๊บ มันเคยเห็นที่ไหนอ่ะนึกได้ออกแต่มันเหมือนกับแฟนเก่าแล้วในอดีตชาติหรือเปล่าหรือว่าเป็นพี่เป็นน้องอะไรกันมันมันสบตามันใช่เลยไงบางคนเนี่ยพอเห็นปุ๊บเนี่ยสายตาเนี่ยมันไปอย่างนี้เลยนะมันไม่ไม่ขาดเลยมันดูมันจะไปไหนไปห้องน้ำไปห้องส้วมหรือว่าเข้าป่าเข้าไหนมันหมุนตามมานี่เลยสายตาไปจนมันนี่เลยโอ้โหหมุนไปรอบไปเลยมันเดินไปไหนสายตาไม่ขาดเลยเออ เป็นไม่เป็นไหมตอนนั้นถ้าใครเจอใครไม่รู้ที่จ้องดูมันเป็นนั่งสมาธิตรงมุมไหนเนี่ยมันไปทำตรงไหนพยายามจ้อง จะหาเรื่องหาเรื่องอะไรนะคุยหาเรื่องชวนคุยอะไรเนี่ยเป็นไหมเป็นไหมเจอครั้งแรกนี่เป็นไง ฮะ สายตาไม่กระพริบเลยอ่ะกลัวกระพริบปั๊บกลัวหายแป๊บไปเอ้ยไปอยู่ตรงไหนล่ะเป็นหรือเปล่าเจอครั้งแรกเป็นไงบ้าง ฮะ บอกบอกหน่อยแบ่งแบ่งปันหน่อยสิ ใครเจอใครก่อนพบกันที่ไหนพบรักที่ตำหนักหรือพบรักที่สะพานสายสิญจน์หรือว่าสะพานควายหรือ
พบรักที่ทุ่งนาค่ะ
พบรักที่ทุ่งนาใช่ไหม
เพราะว่านาเดียวเดียวกันค่ะ
อ๋อนาเป็นอันเดียวกัน
แย่งน้ำกันก็เลยทะเลาะกันเลยตีกันค่ะ
อ๋อเหรอ
ตีกันผู้ใหญ่เลยจับว่าถ้าตีกันทีไรกูจะให้มึงแต่งงานกันเลย
อ๋อเหรออืมนี่แสดงว่าเจอกันท้องทุ่งนาบางทีบางทีนะมีนะมีมีอะไรนะเขาว่ามีอะไรเนี่ยเห็นคลิปนะบางทีนะผู้ชายโอ้ชอบคนนี้แล้วปุ๊บเลยจ้างเลยจ้างคนนะนะไปล้วงกระเป๋าไปชิงกระเป๋าไปฉกชิงไว้เราไปฉกชิงเขาเฮ้ยอันนี้มันฉกชิงไว้เราอะไรนะกระเป๋าผู้หญิงได้ไง เข้าไปต่อสู้อ๋อแย่งกระเป๋ามาคืนเอามาให้ผู้หญิงโอ้ผู้หญิงก็ว่าผู้ชายเนี่ยทำไมดีดีที่ไหนได้กูจ้างมันไปตีมึงเอง <laughs> ตอนหลังมันมีอะไรในคลิปนะรู้อย่างนี้ทีหลังนะเออนะเจอผู้ชายยิ่งชั่วเลยอะไรประมาณนั้นเอออันนี้บางทีมันมีอันนี้นะเห็นบางที คือว่าอะไรนะกับดักกับดักเออโอ้ผู้ผู้หญิงก็นึกว่าโอ้ผู้ชายนี่ดีมากๆเลยดูสิโอ้แย่งกระเป๋าคืนมาได้เสร็จแล้วพอไม่เห็นแล้วปุ๊บอ่ะเงินมึงไปมึงทำสำเร็จแล้วตอนนี้กูได้เบอร์โทรคนนี้ละอ่าโทรติดต่อกันแล้วกิ้งก้องกิ้งก้องอะไรเออเลขสิบนี่หมายความว่านะด้านบวกนี่ดีนะคือว่าเหมือนกับเคยรู้จักกันมาก่อนเป็นเหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นสามีภรรยาตั้งแต่อดีตละอ่าเราสังเกตไหมเวลาเราไปเจอใครเนี่ยเราเช็คดูนะถ้าเรารวมได้เลขสิบปุ๊บเราเจอเขาเนี่ยมันคุ้นหน้าคุ้นตาอ่าคุยกันก็รู้เรื่องดีอ่านะก็ว่ารู้จักกันมาในอดีตชาติก่อนโอเคถ้าเป็นปีลบ ถ้าเป็นด้านไม่ใช่ปีลบถ้าเป็นด้านลบเนี่ยเป็นไงบ้างไม่รู้จักเอาอกเอาใจกันอ่า อ่า
โดนเลย
ฮะไม่รู้จักเอาอกเอาใจกันอ่าดูดูตอนใหม่ๆนะโอ้หิวน้ำอ่ะอ้าวน้ำชาน้ำชาเสิร์ฟอ่าร้อนนะโอ้พัดดีโอ้อยู่นั่นแหละอ่า พอพออะไรนะ พออะไรนะอยู่กันนานไปนานไปอย่างอย่างกับเพลงคาราบาวบอกอ่ามันนานไปนานมันเลยชักเบื่อละนะ อะไรหิวน้ำก็โน่นไงคูลเลอร์ตรงนั้นไปตักกินเองสิร้อนนะพัดลมก็มีไปกดเองสิอ่า อ่ามันเลยก็เริ่มอะไรนะเริ่มเริ่มไม่เอาอกเอาใจกันอ่าโอ้ ตอนเมื่อยเมื่อยเมื่อก่อนนะเราเป็นหมอนวดเป็นอะไรนะโอ้เมื่อยอ่ะโอ้เนี่ยโหบีบนวดเนี่ยโอ้เนี่ยเฮ้ยฉันเมื่อยมานวดเถอะเอ้ยก็เครื่องมือมีเนี่ยทุบเองตีเองสิเออนี่แล้วก็ไม่บีบไม่นวดไม่รู้จักเอาใจกันเออนี่แหละมันก็เลยเกิดปัญหาอ่าสังเกตไหมสามีตอนแรกๆโอ้ปวดเมื่อยโอ้ทำงานมันหนักเหนื่อยโอ้ร้อนนะเอาช่วยเอาเสื้อถอดให้โอ้เสิร์ฟน้ำถอดรองเท้าให้ใส่รองเท้าใส่ถุงเท้าให้ผัดมีให้โอ้นี่คือเอาอกเอาใจคือว่ามันต้องกลับมาที่ไหนถ้ามันรู้สึกว่าเริ่มมันไม่มีเอาอกเอาใจกันเพราะต้องกลับมาย้อนตรงที่อ่าอะไรนะมาเอาอกเอาใจกันหน่อยเอ อ๋ออยากกินกาแฟก็ชงชงกาแฟให้ไม่ใช่อยากกินกาแฟชงน้ำชาให้อย่างเงี้ยนะแล้วทะเลาะกันแน่นอนนะว่าต้องรู้จักเอาอกเอาใจกันแสดงว่าอันนี้ก็ตอนนี้ก็น่าจะยังเอาอกเอาใจกันนะหรือว่าฮะหิวก็ไปตักน้ำเองอยากกินข้าวก็ตักเองอ่าหรือว่าไงตอนนี้เอาอกเอาใจกันอยู่นะตอนนี้เนาะ
ค่ะค่ะ
อ่าโอเคต่อไป อ่ะ เลขสิบพอละเดี๋ยวมันจะมีอีกหลายเลขไม่จบเลขแปดอ่าอันนี้ก็เหมือนกันความคิดกับการกระทำการกระทำความคิดนะ เฉียงเฉียงเนี่ยเรามาดูเลขแปดอ่ะใครเจอเลขแปดบ้างยกมือขึ้น ใครกับเขาคนรักเลขแปดนี่ก็สนุกเหมือนกันนะ เลขแปดนี่ภาษาจีนว่าซิงจื้อเหอเสคือว่า ศีลเสมอกันความคิดเสมอกันมองอะไรเป็นอันหนึ่งเดียวกันเราได้ฟังเพลงอะไรไหมครูครูอะไรนะอันนั้นอันนั้นห่านนะเอออันนั้นก็ห่านนะอันนั้นนกนะเอออันนั้นก็นกนะอันนั้นหมาน้อยนะเออนั่นก็หมาน้อยอ่าตอนใหม่ๆชี้อะไรนกเป็นนกชี้น้ำเป็นน้ำชี้เป็ดเป็นเป็ดชี้ห่านเป็นห่านอ่าพอแต่พออยู่กันนานๆไปปุ๊บมันเริ่มละความคิดมองไม่เห็นกันละอันนั้นมัน เป็ดนะมันไม่ใช่เป็ดอันนั้นมันห่านอ่าอันนั้นมันนกมันไม่ใช่นกอันนั้นมันอีกาอ่ามันเริ่มมองไม่ตรงกันละพอมองไม่ตรงกันปุ๊บความคิดไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันมันเริ่มมีการเลยนะ fighting กันละอ่าเลขแปดเนี่ยมันจะคือว่ามันจะต่อต้านกันมันจะไฟกันบ่อยๆอ่าความคิดอย่างนี้การกระทำนี้มันมันมันจะฝืนกันตลอดขัดขัดบางครั้งเขาเรียกภาษาเนี่ยตัดแข้งตัดขากันตลอดเลยเป็นบ้างไหมบางทีเป็นบ้างไหม
เป็นค่ะ
เป็นนะเออเนี่ย
เป็นตั้งแต่อยู่กันจนปัจจุบันค่ะ
เหรอเป็นถึงปัจจุบันนะเออ
เป็นตั้งแต่แต่งงานจนถึงปัจจุบันค่ะ
ถึงปัจจุบันเลยใช่ไหมเออเนี่ยแสดงว่าแสดงมันก็จะอยู่ด้านด้านด้านแปดเนี่ยถ้ามันขัดแข้งขัดขาไฟกันมาตลอดก็ลงก็เหมือนกับกระทะกับอะไรนะ ตะหลิวเนี่ยก๊กกักก๊กกักก๊กกักหรือว่าอะไรมีดกับเขียง
พบกับค่ะมีกับเคียง
ลบกันตลอดเลยกักกักกักกันตลอดเลยเออนี่แหละคือว่าอะไร
ขัดแย้งเพื่อสร้างสรรค์ครับ
ขัดแย้งเพื่อสร้างสรรค์ <laughs>
เอ๊ะอันนี้ประโยคนี้ก็พูดเก่งเลย
ใช่ใช่ใช่ถูกแล้ว นี่แหละรสชาติของชีวิตคู่นะเราต้อง
เป็นสาวเมืองการเลย
เรียนรู้เนี่ยแบบของคุณอะไรนะคุณชัยเนี่ยก็ว่าขัดแย้งกันเลยเพื่อสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาเออไม่ไม่อะไรฮะ อืม
ถ้าเป็นเลขที่เราบวกไปแล้ว
อืม
เราดูได้ทั้งทั้งบวกและลบใช่ไหมคะ
ใช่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 
เวลาดูก็คือว่าจะต้องดูทั้งสองด้าน
ไม่บางทีความคิดกับการกระทำเนี่ยมันจะขัดกันทุกทีอ่ะมันจะตีกันทุกทีอ่ะอันนี้จะเอาอย่างนี้อันนี้จะเอาอย่างนี้อันนั้นจะเอาอย่างนี้อันนี้มันจะ
มันจะอย่างนี้กันตลอด
มัน จะ อ่าอ่าอ่ามันจะมันจะมันจะฝืนกันนะมันจะขัดกันนะแต่ถ้าบางครั้งเนี่ยถ้าเป็นด้านการกระทำเหมือนกันมันก็จะทะเลาะกันบ่อยๆมันจะคือว่าจะเอาชนะอ่าเหมือนกับมีนิทานอยู่สอนหนึ่งว่าสามีภรรยาอ่าบอกให้เรื่องปิดประตูห้องนอนพอดีลมมันพัดประตูมันเปิดมันก็เฮ้ยมึงไปปิดประตูเฮ้ยอะไรมึงไปปิดประตูกินกันไปอ้าวเราตกลงกันถ้าใครพูดคนนั้นไปปิดประตู เอาเลยเลยก็นอนเลยไม่ปิดประตูเลยก็นอนพอตื่นเช้ามาภรรยาก็ออกไปบ้าน ไม่พูดไม่จาไปตลาด สามีก็มีคนมาทักทายก็ไม่พูดเพราะกลัวแพ้ เสร็จแล้วปุ๊บอ่าเอ๊ะอันนี้มันทำไมไม่พูดวะ ไอ้ไอ้ส่วนภรรยาคนตลาดถามก็ไม่พูด คนก็เลยเอ๊ะมันไม่พูดอ่ะเอาตะไคร้ไถไถไถหัวมัน มันก็ยังไม่พูดเลย แล้วพอภรรยาเดินกลับมาบ้านเฮ้ย หัวมันโดนไถปุ๊บเฮ้ยหัวมึงเป็นอะไรอ่ะทำไมตัดจมูกมาอ้าวมึงแพ้แล้วไปปิดประตูเออนี่แหละบางทีก็คือว่าแค่แค่ปิดประตูนิดเดียวเรื่องบางเรื่องนะบางทีเรื่องเลขแปดอ่ะมันเป็นเรื่องเป็นราวนะบางทีเรามาดูสามีภรรยาไม่เชื่อว่าไปถามพ่อตาแม่ยายพอดีไปปรึกษาอ้าวอะไรเรื่องมันขี้นี่เรื่องเค็มบ้างจืดบ้างเผ็ดบ้างร้อนบ้างบางทีเรื่องอะไรเรื่องขี้หมูมาขี้หมาแห้งบางทีเป็นเรื่องให้ทะเลาะกันไฟตีกันเนี่ย ใช่เลยด้วย
เพราะว่าเป็นเรื่องไม่ได้เป็นเรื่อง
อืมนี่คือว่าเรื่องมันไปเป็นเรื่องนี่แหละเลขแปดเลยก็ต้องปรับใหม่ปรับเนี่ยเหมือนกับเรื่องมองมองมองอะไรให้มันตรงกันอ่าไม่ต้องไปขัดไม่ต้องไปแย้งส่งเสริมอ่าคุณทำได้ไหมโอ้ทำได้ทำได้ส่งเสริมนะคุณคุณอันนี้แบบว่าเหมือนกับใส่ไฟด้วยกันนะมันก็ส่งเสริมกันปุ๊บเนี่ยโอ้ก็จะดีนะไม่ไม่ต้องไปขัดตัดแข้งตัดขากันไม่ต้องไปนี่กันอ่า คนนี้พูดเยอะแล้วก็ฟังฟังอย่างเดียวพอคนนี้เงียบปุ๊บเราก็ไม่ต้องพูดละอ่าเราก็ฟังเขาบ้างเขาก็ฟังเราบ้างมันก็โอเค โอเคไหมเลขแปดโอเคไหม อ่าอันนี้โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนเคสเคสใหม่เคสอื่นบ้างอ่านะดูมีเลขอะไรบ้าง อ่ามีเลขอะไรอีก
เลขห้าเลข
เลขห้าเลขห้าเลขห้านะเดี๋ยวเอามาเขียนข้างล่างนี้แล้วกันนะ อ่าเจ็ดกับหนึ่ง เจ็ดกับสี่อ่า อันนี้รวมเป็นได้เท่าไหร่เมื่อกี้เราพูดเลขหกไปเลยนะเลขหกเลขแปดเลขสิบ
เลข
เลขสิบสองอ้าวได้สี่เลขเลย อันนี้เลขห้า เลขห้า เลขสิบเอ็ดอันนี้เลขแปดอ่าเหมือนกันแสดงว่าคู่ข้างหลังใครนะคุณเอ่อคุณอะไรคุณอยู่ข้างหลังก็น่าจะมีหน่อยนึงนะเลขแปดก็คล้ายๆกับอันนี้ อ้าวใครได้เลขห้าบางยกมือขึ้น อันนี้มันทั้งบวกทั้งลบเลย อ่ากับใครนะอ่าคุณคุณคุณโดมกับคุณณัฐฐาอ่า อ่า ห้าใครได้เลขห้าบางยกมือขึ้นดิอ่าเลขห้าเลขห้านี่เป็นยังไงความคิดก็ดีการกระทำก็ดีเลขห้านี่ อะไรนะคือว่าอิสระเอ่อปล่อยให้อิสระใช่ไหมแล้วอะไรต่อ ฮะ ด้านบวกด้านบวกนี่อะไรปล่อยให้อิสระใช่ไหมไม่มีอะไรที่ไม่ให้ปล่อยให้อิสระเพราะเลขห้าเรารู้ไหมเลขห้ารักอิสระชอบอิสระต่างฝ่ายต้องปล่อยอิสระ อ่าเขาจะไปกี่โมงกลับกี่โมงไปที่ไหนไปเรียนอะไรไปวัดไปวาไปบาร์ไปขับไป ก็ต้องปล่อยเขาไปไม่ต้องไปยุ่งยี่ไม่ต้องไปจู้จี้หรือว่าไปครอบครองเป็นเจ้าของเป็นอะไรปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณผู้ชาย เอาอะไรนะ control ผู้หญิงผู้หญิง control ผู้ชายไม่ให้อิสระเป็นไงบ้าง คือว่าขาดความอิสระเป็นไงบ้าง เริ่มมีปัญหาทะเลาะกันละอ่าบางทีกลับมาบ้านปั๊บโทรศัพท์อยู่ไหนไหนดูสิไปไหนมา โทรคุยกับใครโอ้โหตรวจโทรศัพท์เช็คโทรศัพท์ละอ่ายุ่งเลยไอ้คนไอ้คนเลขห้าเนี่ยอะไรในโทรศัพท์นี่ถ้าจะโทรกับใครคุยกับใครมันเป็นเรื่องอิสระของฉันหรือว่าอะไรเนี่ยหรือว่าไม่งั้นอ่าเนี่ยไปเที่ยวไปอะไรกับเพื่อนไปฉลองงานปาร์ตี้อะไร แต่ว่าอะไรนะอะไรนะโทรไปจี้ตลอดเลยจะกลับมากี่โมงอันนั้นก็กลับมา สามทุ่มพอสามทุ่มก็กลับมาโทรอยู่นั่นแหละจนเบื่อละคือว่าไม่มีอิสระ เลขห้าเนี่ยความรักชีวิตคู่เนี่ยนะต้องต้องปล่อยตังให้คนอิสระทั้งสองฝ่ายถ้าเมื่อไหร่นะเป็นเจ้าของเป็นคู่ครองเป็นยึดเป็นอะไรปุ๊บเนี่ยโอ้จะทุกข์มากเลย เป็นไหมเป็นไหม
อาจารย์ผมสงสัยว่า อย่างเจ็ดบวกกับสี่ได้สิบเอ็ดนี่ต้องเอาสิบเอ็ดมาบวกเอาสี่มาบวกกับตรงนี้เป็นได้สอง
ยังไงนะ อันนี้
ที่บวกไขว้
เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ใช่ไหม
ใช่ข้างล่าง
ไหน
ไอ้ไขว้บวกไขว้
หนึ่งบวกสี่ได้ห้าไขว้กัน ได้แปดไง
ครับ
เนี่ยเจ็ด
เจ็ดบวกสี่
เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด อ่าเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ด เพราะว่ามันยังไม่เกินสิบสองอ่ะถ้ามันเกินสิบสองนะเราถึงจะบวกกันอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อไม่ต้องบวก
อย่างกันเนี่ยมันเจ็ดบวกเจ็ดได้
ไม่ต้องบวก
เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่อ่ามันก็เอาหนึ่งบวกสี่เป็นห้า เข้าใจไหม เข้าใจได้ไหมเออเนี่ยนะเอามาเอามาบวกกันแนวแนวเนี่ยแนวขวางแนวแนวขวางความคิดกับความคิดการกระทำการกระทำกับความคิดอ่าเฉียงด้านเฉียง นะก็เราเราทั้งความคิดการกระทำเนี่ยอ่าเหมือนกันเราต้องปล่อยอันนั้นจะไปไหนไปเที่ยวออสเตรเลียไปต่างประเทศไปอังกฤษอ่ะเขาไปของเขาช่างเถอะเราอยู่เมืองไทยเราก็อยู่ของเขาไปอ่าต่างคนต่างอิสระอ่ามันก็ไม่มีปัญหา เป็นไหมคนคุณคุณคุณณัฐาเป็นหรือเปล่า
ค่ะ
ต่างคนต่างปล่อยอิสระใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเขาก็ไม่ค่อยยุ่งกับเรากระเป๋าคนละกระเป๋าตังค์
อันนี้เลขของลูกกับสามีเหมือนกันเลยค่ะหนึ่งกับเจ็ดค่ะ
อ่า เลย ของลูกใช่ไหมอันนี้
ของของสามีก็เหมือนกัน
เหมือนกันนะเออเนี่ย
ค่ะเหมือนกันเลย
ถ้าถ้าเรากับลูกเรากับสามีเนี่ยเราก็จะปล่อยให้เขาอิสระแล้วก็ลูกเราก็ปล่อยอิสระให้เขาเติบโตเองให้เขาดูแลตัวเองอะไรตัวเองเราไม่ไปยุ่งชีวิตเขาเขาก็ไม่เคยมายุ่งชีวิตเราเราจะไปไหนทำอะไรเขาก็ไม่ยุ่งอ่าต่างคนต่างอยู่กันได้อ่าส่วนมากเลขห้านี่จะเป็น รักที่อิสระนะไม่มีอะไรมากกว่าอิสระต้องปล่อยถ้าไม่ปล่อยนะอยู่กันไม่ได้นานเลขห้าเนี่ยถ้าเป็นคล้ายๆเหมือนกับผูกมัดมันมีเชือกมีอะไรปุ๊บอยู่กันได้ไม่ได้นานนะโอเคอันนี้ด้านไหนนะ ด้านความคิดกับด้านการกระทำเรามาดูความเออได้อันนี้ความคิดอันนี้การกระทำเรามาดูความคิดกับการกระทำนี่ได้เลขสิบเอ็ด อ่าแปดเราไม่พูดหรอกนะสิบเอ็ดอ่ะสิบเอ็ดนี่ไงพ่อกับลูกแม่กับลูกนะหรือว่าสามีหรือว่าอะไรเราได้สิบเอ็ดอ่าสิบเอ็ดมีไหมยกมือขึ้นโอ้สิบเอ็ดนี่ก็ดุเดือดนะ อ่าสิบเอ็ดนี่เป็นยังไง สิบเอ็ดเนี่ยเห็นไหมไฟเราเห็นน้ำมันไหมน้ำน้ำมันมันหมดละไฟมันไหม้มันก็จะมอดละเราเติมน้ำเชื้อเพลิงเข้าไปปุ๊บไฟมันก็จะลุกใช่ไหมเวลาเวลาใส่ถ่านใส่ไฟแล้วปุ๊บเติมน้ำมันเหมือนกับน้ำมันไฟที่มันน้ำมันแห้งปุ๊บเราเติมไฟไปปุ๊บน้ำมันก็จะลุกขึ้นเหมือนกันเลขสิบเอ็ดเนี่ยเหมือนกับว่า บวกกันได้สิบเอ็ดเนี่ยเราอยู่กับเขาเนี่ยปุ๊บเนี่ยโอ้โหเราเหมือนกับเติมเชื้อไฟเชื้ออะไรกันให้มันแบบว่าอะไรนะ ลุกให้มันโชคให้มันลุกให้มันแบบว่าเพิ่มพลังขึ้นอะไรเนี่ยดีขึ้นด้านบวกนะแต่ถ้าเป็นด้านลบเป็นสิบเอ็ดเนี่ย ไง รักร้อยทุกร้อยหรือว่ารักมากเนี่ยทุกมากหรือว่าอะไรนะไอ้เลขหนึ่งเนี่ยมันจะมีอะไรคล้ายๆว่ารักที่มีแบบว่า ถ้ามันรักร้อยทุกร้อยหรือว่ารักอะไรถ้ามันจนแบบว่าอาฆาตอ่ะแบบว่า ถ้าเกิดไปมีคนใหม่ไปมีกิ๊กไปมีแล้วพบจับได้เนี่ยเป็นไงบ้างสิบเอ็ดเนี่ยเลขสิบเอ็ดนี่จะจะเหี้ยมหน่อยคือว่าเลขสิบสองนี่ร่วมกันเราอยู่แยกเรา แยกกันเราตายใช่ไหม เลขสิบเลขสิบเอ็ดนี่เหมือนกับว่าอะไรนะ ถ้าฉันไม่ได้คุณก็ไม่ได้อ่าคือว่ามันจะแบบว่าเอาแบบกันว่าฟันต่อฟันตาต่อตาเลยอ่า คุณจะเลือกใครคุณจะไปอยู่กับคนนั้นคุณก็เตรียมลงศพไว้อ่าแต่ฉันจะไปอยู่ในคุกอะไรที่มันมีคลิปอะไรเนี่ยเลขเลขเลขสิบเอ็ดนี่คือว่ามันต้องเอาตายกันข้างหนึ่งเพราะว่ามันแรงนะที่หนึ่งหนึ่งที่มันแรงไม่ฟังไม่ยอมใครคือว่าเลขหนึ่งเนี่ยมันต้องอะไรนะอารมณ์อร่วยหรือว่าต้องอ่าเนี่ยต้องเหมือนกับต้อง แต่อ่าคนที่รักมากๆสังเกตไหมเวลาเกลียดเนี่ย รักมากๆแต่พอเวลาเกลียดกันนี่เป็นนะเกลียดถึงกระดูกเลย เกลียดถึงแบบว่าลึกมากๆเลยจะเอากันแบบว่าตายไปข้างหนึ่งอ่ะเป็นไหมเป็นไหมนึกภาพออกไหม อ่าถ้าเขาไม่ตายเราก็ไม่ตายถ้าไอ้นั่นมันไม่ไม่ยอมเราก็ไม่ยอมอ่าเลขหนึ่งจะเป็นความรักที่แบบว่าตาบอดนะเราก็ความรักที่แบบว่าตาบอดว่าต้องตายกันไปข้างหนึ่งต้องเอากันแบบว่าโหดๆเลยเลขหนึ่งอ่า อ่าเลขแปดก็เหมือนเมื่อกี้เนี่ยนะอันนี้หนึ่งกับแปดก็เหมือนเมื่อกี้เลขแปดนี่บางทีแม่กับลูกเนี่ยก็ขัดแย้งกันอยู่บ่อยๆทะเลาะกันบ่อยๆทะเลาะกันมาตลอดเลยบางทีไฟกันมาตลอดเลย มีบ้างไม่มีไหมความคิดกันมันคิดไม่ตรงกันอ่ะ นี่แหละบางทีคิดไม่ตรงกันเอ๊ะทำไมเอาเงินโอนมาน้อยมากไม่พอใจไม่พอใจเลยเดือนหนึ่งใช้เยอะอะไรแบบนี้นี่แหละมามาแบบมันจะมี ฮะ ฮะ อ่ามันเพราะว่าเลขแปดนี่มันบางทีมันเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องนิดนิดหน่อยหน่อยเรื่องผลประโยชน์เรื่องอะไรปุ๊บเนี่ยให้ฉันนวดได้เยอะๆคุณทำไมให้ฉันน้อยโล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  ไฟมันทำไมช็อต
เมื่อกี้ดังแป๊บ นั่นแหละนั่นแหละหญิงจะหย่าค่ะอาจารย์
รถรถรถ ไม่ใช่ไอ้นั่นขยับปลั๊กขยับ อ๋อปลั๊กมันไหม้ นะ โอเคได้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 โอเค เบาเสียงหน่อยเพราะว่าไฟมันดับแล้วทางเขานอนหลับ โอเค เลขแปดนี่จะมีการ fighting มีอะไรนิดหน่อยโอเคต่อไปเรามาดูจะมีเลขอะไรออกอีก เลขห้าออกแล้วนะ เลขห้าออกแล้วสิบเอ็ดออกแล้วโอ้โห ฮะได้ได้ได้เดี๋ยวแป๊บเดียวใจเย็นๆอ่าจะมาลบออกก่อน อ่ะใครใครใคร ใครกับใคร เรากับเรา ฮะ
เขาจะไฟติ้งกับสามีเขาค่ะ
อ่ะ
เขาจะบอกเขาเขากับสามียัง
อ่ะได้ได้ได้ฮะ ฮะ
เอาทำให้เหรอคะ
อ่าอ่า
ของของของเราเหรอ
ของเรา อันนี้ไหมหกกับเจ็ดใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่
ของนาหกกับเจ็ดนะ หกกับเจ็ดแล้วของฝ่ายตรงข้ามอ่ะ
เจ็ดกับสาม
เจ็ดกับสาม โอ้โหอันนี้หวานฉ่ำเลยเนี่ยคู่เนี่ย หวานฉ่ำเลยโอเคเรามาดู อ่ะหกกับเจ็ดรวมเป็นเท่าไหร่
สิบสาม
สิบสาม สิบสามเป็นสี่ เจ็ดกับสามรวมเป็นเท่าไหร่ อ่ารวมเป็นสิบอันนี้ไม่ต้องบวกละเพราะว่าอันนี้นะอันนี้เป็นสี่อ่ะเจ็ดหกกับสามเป็นอะไร
เก้า
เก้าโอ้ได้เลขเก้ามาแล้วเจ็ดกับเจ็ดเป็นเท่าไหร่
ห้า
ห้าสิบสี่เป็นห้า โอเคเรามาดู อ่ะใครได้อ่าใครรวมกับคู่รักหรือว่ารวมกับพ่อแม่รวมกับสามีได้เลขสี่บ้างยกมือขึ้นอ่าหนึ่งคนสองคนได้เลขสี่ เลขสี่นี่โอ้โห โอเคนะ อืม อ่าเลขสี่นี่เลขสี่กับเลขสิบเนี่ยเป็นคู่คู่คู่สร้างคู่สมคู่บารมีกันมาก่อนนะแสดงว่าคุณนาเจอสามีหรือว่าคุณนาคุณสามีเจอคุณนาปุ๊บเนี่ยโอ้โหเจอปุ๊บอะเลขสิบนี่แค่สายตาลอยๆนะเลขสิบนี่เลขสี่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่นี้นี่แบบว่ามันแบบว่าในชีวิตเนี่ยแบบว่าเจอกันปุ๊บเนี่ยมันโอ้โหมันใช่เลยอ่ะเขาเห็นเราเราเห็นเขาเนี่ยมันใช่เลยอ่ะใช่ ฮะแต่ตอนนี้
ทำไมอย่างนั้น
ไม่ไม่ตอนแรกนี่ใช่เดี๋ยวเราดูว่าตอนไหนไม่ใช่เดี๋ยวมันมีเลขอื่นเลขอื่นมาแทรกอยู่นะมีมีตัวเลขอื่นมาแทรกความคิดเนี่ยนี่เป็นความคิดกับความคิดเนี่ยความคิดเนี่ยมันบวกกันได้สี่นี่แสดงว่า เห็นปุ๊บเห็นปั๊บเนี่ยโอ้โห ใช่แล้วคนเนี่ยเราเคยเห็นในความฝันเราอธิษฐานจิตว่าอยากจะเจอคนแบบนี้แบบนี้มันมาเจอมันใช่เลยเนี่ย เนี่ยก็เรียกว่าเป็นใครที่ได้เลขสี่นะเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเป็นสามีเป็นภรรยาเป็นอดีตเป็นคู่กับคู่สร้างคู่สมบางครั้งถ้าทะเลาะกันบ่อยๆก็เป็นอันนี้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 น่าจะเป็นคู่สร้างคู่สมแต่ถ้าข้างล่างเนี่ยเป็นคู่กรรมคู่เวรด้วย กรรมเวรมันอยู่ตรงนี้นะคู่สร้างคู่สมคู่กรรมคู่เวรนะ
เมื่อกี้ ว่าไม่น่าพระอาจารย์บอกเอามีเก้าด้วย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอ่าแล้วว่าคู่สร้างคู่สมนี่คือว่าโอ้โหเห็นกันนี่ใช่เลยนะอ่าเลขสี่นี่ด้านบวกนี่จะเห็นกันนี่แบบว่าสนิทกันมากเลยอ่ะคุยกันก็รู้เรื่องพูดกันระยะต้นๆเนี่ยอะไรก็โอ้โหเป็นเป็นคนคือว่ามันมันเหมือนกับเรากับพี่น้องคุยกันหรือว่าเรากับพ่อแม่คุยกันอ่าสังเกตคนที่กำลังรักใหม่ๆเป็นไงบ้างเลขสี่เนี่ยมันจะว่าอะไรก็ได้หมดเลยนะต้องการอะไรให้หมดเลยรับผิดชอบหมดเลยจะซื้อบ้านจะเอารถอะไร ต่างคนต่างรับผิดชอบไปหมดนะแต่เรามาดูด้านลบ เลขสี่ด้านลบนี่คือว่ารับภาระหนักเกินไป ทำไมรับภาระหนักเกินไปไม่แน่นะอะไรอะไรเราหมดหาเงินก็เราค่าน้ำค่าไฟก็เรา ทุกอย่างเนี่ยเรามาแบกภาระทั้งบ้านเลย มันเลยก็ทำให้คนหนึ่งแบกส่วนฝ่ายผู้ชายอะไรก็ไม่ทำสักอย่างนั่งกินนอนกินตื่นมาก็นั่งกินนอนกินดูทีวีภาระอะไรเรามาแบกคนเดียวหมดล้างกินเสร็จแล้วเราทำอาหารด้วยล้างจานด้วยกวาดบ้านถูบ้านหาเงินก็เราอ่ามันก็เลยหนึ่งคนเนี่ยฝ่ายฝ่ายตรงข้ามรับภาระหนักไอ้ฝ่ายตรงข้ามไม่ทำอะไรมันก็เกิดการนะนะ มาขัดแย้งกันหรือว่าไอ้เราไม่ต้องทำอะไรอย่างเรากินกินนอนนอนไอ้ฝ่ายตรงข้ามโอ้โหรับภาระหนักอ่ามันก็เลยทำให้มีปัญหาอะไรนะอ่าไม่ balance นะ